สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนเข้าป่านะคะ มาเก็บเห็ดดำจ้า นี่ เห็นไหม แล้วก็เจอ วันนี้มาหลายคนนะคะ น้องเขาไปรับมาเก็บ <laughs> นี่ เราไม่ได้มาป่าเรานะ วันนี้เรามาป่าอื่น สวยงามมากเลย นี่ ดอกใหญ่ๆ เห็ดอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่เนี่ย ดอกใหญ่มากนะทุกคน นี่จ้ะ แล้วก็เด็ดเอาขยะออก ออกมั่งไม่ออกมั่งไม่เป็นไร นี่ เห็ดเยอะแยะ เดินไปไหนกัน เห็นไหมนู่นน่ะ
หนูเห็นว่า
นู่นน่ะ
ไม่ใช่หนูเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นึกว่าไม่มี
เอาเดินเหยียบเห็ดอีกโอ๊ย
บ้าบอ
เห็นไหมเนี่ย
นี่
แหลกหมดเลย โอ้ย ไอเจี๊ยบไปไหนอะ
ไอ้เจี๊ยบมันเดินไม่สนแล้วนี่
ไม่เดี๋ยวจะไปทางนี้ไง ไปทางถนนนี่
ผัวเขาเอาถุงมาใส่ น่ารักจังเลย ผัวหนูมันไม่มาหรอก
<laughs> เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายรูปให้เขา เขาบอกก็ไม่มีเวลาถ่ายรูปกัน <laughs> เก็บเอา
มาย่างพี่ฝนนะ
เก็บเลยเก็บเลย อ๋อ นี่มันเป็นพันธุ์ขาน้ำตาล ขามันสั้น พันเนี้ย
อันนี้สีน้ำตาลจริงๆเหรอ
พันขาน้ำตาล อุ้ยป่านี้มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆเนาะ มันไม่มีใครเข้ามาไง มันเข้ามายากหรือเปล่า ป่ามันไม่มีบ้านคนไม่มีใคร สัญจรเข้ามา มันเป็นตาย่าน <laughs> อู้ดอกใหญ่ๆนี่นะเอาไปตากแล้วดอกใหญ่ดีแท้นะเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยยุบ นี่นะ ดอกใหญ่ๆสวยๆ ดอกที่ไม่ได้เก็บก็คือดอกที่ มัน สภาพมันไม่ไหวนะคะทุกคน นี่ โอ้ดอกใหญ่ๆ อ๋อ
ดีมันไม่มีเห็ด ใครเอายัดลงได้เลย
ดูสิแล้วบอกให้มันเดินตามทางมา มันจะมีแต่แบบนี้แหละ เดือนพฤศจิกาแล้ว ดอกใหญ่มากทุกคน เนี่ยได้เห็ดสวยๆเอาไปตากฝากให้ทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ลงชื่อนะคะวันอังคารนะคะทุกคนจ๋า เข้าไปในไลฟ์นะคะ1 ทุ่มตรง จะให้อีก25 คนประมาณนี้ นะคะ 20-30 คนประมาณนี้นะคะ เอา ไม่มีใครชนตัวเองได้นะ <laughs> ชนตัวเองได้จ้ะ ทุกคนเยอะมาก ดอกที่ไม่ได้เก็บนั่นก็คือมันอมน้ำ เก็บหมดมั่งไม่หมดมั่งนะคะทุกคน ไม่ว่ากันเด้อ มันเยอะมากเลยนะเนี่ยทุกคน มากัน 5-6 คน แยกกันเก็บ ได้เต็มตะกร้ากันไปมั่งแล้วก็มี เก็บกระจายกระจายกันไป ก็ไม่ได้ไกลกันมากหรอกข้างๆแถวๆเดียวกันนั่นแหละ หยุมเอาหยุมเอา <laughs> ขาเหลืองๆเนาะเป็นปุ้มๆแบบนี้เนี่ย หยุมมา สลัดเอา ป่านี้คือเห็ดดอกใหญ่มากจริงๆเลยทุกคน อีกสักพักถ้าเราไม่มาคือเน่าแล้วนะ เขาก็เต็มที่เขาแล้วแหละ ดูสิเนี่ยแค่3 ดอกนะเนี่ย อีก2 คนมาไม่ถูก กำลัง บอกทางกันอยู่ อันนี้ เน่าละไม่เอา ฮะ อะไร แค่บอกทางก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ต้นสวยมากดูดิ แต่ว่ามัน ส่วนใหญ่มันจะบานหมดแล้วนะ ไม่เคยมีใครเข้ามาเก็บไงตรงเนี้ย ถนนมันมายากด้วยแหละ คนก็เลยไม่ค่อยเข้ามา มันเปลี่ยว ไม่ค่อย มันไม่มีบ้านคนเลยอ่ะ เต็มถังไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เก็บถังที่สองแล้วนะจ๊ะทุกคน เต็มไปแล้วถังหนึ่งอะ แป๊บเดียวเองเนาะ มาก็หยุมเอาหยุมเอาเลยแล้ว <laughs> นี่ถังที่สอง ถังหนึ่ง <laughs> คานเก็บเลยเนาะ หันไปทางไหนก็มีแต่เห็ด เยอะเกิน ไอ้ที่เยอะก็เยอะเกินใช่ไหม อันที่ไม่มีก็หายากจริง มันไม่หลงหรอก มันอยู่แค่ตรงนี้เอง เนินมันบัง ดอกใหญ่ดอกหนาดีจริงๆ แล้วก็อมน้ำดีจริงด้วย <laughs> หนักดีแท้ๆ อะไร มันไปทางนู้น
เดี๋ยวดูทางสิ
ให้แกถอยให้มันถอยกลับมา
เอ๊ะแมทถอยกลับหลัง
เดินถอยกลับมา
เดี๋ยวจะไปรับ
เดินถอยกลับมา ที่มันไปอ่ะมีแม่น้ำไหม
ที่เธอไปมีแม่น้ำไหม ไม่มี ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไม
แต่มันอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เองนะพี่ เดี๋ยวจะเดินไปหาอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวจะผิดทางแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เก็บตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งให้มันเดินถอยออกมา
เราจะโมเราถอยกลับขึ้นมาเดินกลับอ่ะ
เดินกลับมาที่เก่าบอกมัน
มาที่เก่าดูไปรับ
เดี๋ยวเดินไปรับ จำทางเดิมได้ไหมทางกลับทางเดิมนั่นแหละ
ไปตามทาง
ทางเดินที่เดินมาน่ะ เดินกลับไป
กูบอกให้มึงไปตรงตรงไม่ใช่เลี้ยวซ้าย
บอกให้กูไปตามทางกู
ก็ตามทางเนี่ย
นี่
ตามทางเนี่ย
นี่ทางมันอยู่นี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 ่ไปนี่นี่ทางอันนั้นมันทางเลี้ยวทางสัตว์เดิน
มึงก็ทิ้งข้าวไว้ที่กูจะได้เดินทางน้ำ
แล้วหมูป่าแดกมึงไหมเนี่ย หมูป่าแดกมึงไหม
หมูป่าจะกินเลยเหรอ
มีแต่รอยหมูป่าไอ้ที่เข้าไว้ดูนั่นน่ะ
ป้ามา
เดี๋ยวกูไม่ได้เห็ด
หลงทางไปทางโน้นบอกว่าอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเขาเลี้ยวไปเฉยเลย
บอกให้ไปทาง
ไปตามทางอย่า
นี่
กูก็ไม่เลี้ยว
กูจะได้กูได้เห็ดไหมเนี่ยกูได้สองดอก
หยุดมึงรอ
ดอกอะไรอีห่ากูบอก
ทุกคน มัวแต่เดินหากันโอ้ยเห็บไม่ได้เก็บ อีกคนนึงหลงไปใจคอไม่ดี มันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละทุกคนแต่ว่าภูเขามันบัง แล้วบอกให้น้องเขาว่าให้เดินตามทางรถ มันเป็นแบบในป่ามันจะเป็นแบบนี้ไง แต่น้องเขาไปเดินตาม ทางที่สัตว์มันเดินน่ะ มันก็จะเหมือนทางเดิน เหมือนทางคนเดินเหมือนกัน สัตว์มันจะเดินที่เดิมมันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย
เหลืองอ่ะ กันเรียนเหรออีบ้า บอกว่าอย่าเก็บอย่าเก็บ มานี่มากูพามึงเก็บตรงนี้เยอะเนี่ย
มาก็เย็นแล้วนะจะมืดอยู่แล้วเนี่ยทุกคนโอ้ย ตาย
เก็บได้เต็มตะกร้าแล้วมั้ง
ด่าเพื่อนจนลมจับแล้ว
ฝั่งนู้นไม่มีเหรอพี่ฝน
ตามหามีทุกที่เนี่ยมีหมดเนี่ย มีทุกที่แหละ
ลองดูซิตรงนี้มีไหม
เราไปเดินเก็บเอาตรงที่มันโล่งๆอ่ะจะได้มองเห็นกัน ดูสิเราก็ทิ้งถังเห็นไหม ตะกร้าเห็ดถังเห็ด โอ้ย ไปตามหากันอยู่นี่เสีย อ๋อถ้างั้นพอก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บเอาถังใหม่เดี๋ยวจะเท ใส่ถุงแล้ววางไว้นี่แหละ ทุกคน <laughs> ไปเก็บใหม่ก่อนนะทุกคนจ๋า ตามมานะคะที่เก็บสองนะคะก่อนกลับบ้านนะคะตอนนี้